สวัสดีท่าตอนยามเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานท่าตอนนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำกก เมื่อคืนเรามาถ่ายรูปกันคืนละ ตอนนี้มาเก็บบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำกกนะครับ สะพานท่าตอนตอนนี้คือวัดท่าตอนนะครับ ตรงไปทางนั้นก็จะไปเชียงรายแม่จันนะครับ ตรงนี้เป็นร้านอาหารเสน่ห์ชายน้ำอยู่เชิงสะพานนะครับ ข้าวซอยยูนนาน
มาทานมื้อเช้ากันครับ
ข้าวซอย บะหมี่เป็ด ส่วนนี้คือท่าเรือบ้านท่าตอนนะครับ เข้าไปดูหน่อย ล่องเรือไปแม่จันเชียงราย ตรงนี้เป็นจุดขายตั๋วนะครับ นี่คือที่พักสรัญญาริเวอร์เฮาส์ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นไม้รักคาเฟ่นะครับ ท่าตอนเชียงใหม่ ตัวนี้ นี่ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมีต้นไม้รักนะครับหนึ่งเดียวที่มหัศจรรย์นะครับ ต้นสองต้น มีกิ่งมาเชื่อมติดกันนะครับ เหมือนเสมือนคู่รักจับมือและมีชีวิตอยู่เคียงคู่กันตลอดไป ผู้ใดมาอธิษฐานก็จะได้พบคู่ที่เป็นคู่รักมิตรภาพหรือเพื่อนกัลยาณมิตรบางคนก็เชื่อในเรื่องโชคลาภนะครับ นี่ต้นนี้ ง่า นี่ สุดยอดเลยนะครับ นี่ จับมือกัน ต้นไม้รักนะครับ
มาดูในส่วนของคาเฟ่กันครับ ไม่มีคนเลย คนขายก็ไม่อยู่นะครับ ตอนนี้คนขายกลับมาแล้วนะครับ มาดูเมนูกันครับ เราสั่งคาปูเย็นมาทาน
การเวลาคาเฟ่และสถานที่จัดงานแต่งงานนะครับ
ที่นี่เดิมชื่อ White House นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นการเวลานะครับ
นมโพนี่กับบราวนี่แล้วก็ ชาไทยนะครับ คาปูเย็น ชั้นที่ 1 วัดท่าตอนนะครับ
วัดท่าตอนมีทั้งหมด 9 ชั้นนะครับ เราเริ่มเที่ยวตั้งแต่ชั้นที่ 1 ก่อนเลยนะครับ
พระอุโบสถวัดท่าตอนพระอารามหลวง ตรงนี้เป็น กระจกสีนะครับเหมือนของคริสต์เลยอันนี้เป็นของพุทธศาสนานะครับ
อันนี้คือชั้นที่ 2 นะครับ
ตรงนี้เราอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ พระพุทธนิรันดรชัยองค์จำลอง ชั้นที่ 4 พระพุทธสิริประชานาคบรรพต ชั้นที่ 5 จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ชั้นที่ 6 เป็นหอประชุมนะครับ ชั้น 7 เขตปฏิสันถานนะครับ ชั้น 8 พระเจดีย์แก้ว พระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็พระนเรศวรมหาราช ชั้นที่ 8 พระเจดีย์แก้ว พระเจดีย์แก้ววัดท่าตอนพระอารามหลวง งดงามมากๆเลย พุทธลักษณะทรงเครื่องพุกามประเทศพม่า งดงามมากเลย ปางห้ามญาติประเทศลาว จากนครวัด พุทธลักษณะประเทศปากีสถาน พุทธลักษณะเวียงจันทน์ ประเทศศรีลังกา อัฟกานิสถาน ไต้หวัน อินโดนีเซีย พุทธลักษณะไทยใหญ่ ประเทศลาว 18 อรหันต์
อาแจ้กำลังไหว้เทวดาประจำวันเกิดนะครับ อาตีก็ด้วย เดินขึ้นสะพานมังกรกันครับ
ขึ้นไปตามบันไดมังกรกันนะครับ ท้องมังกร หลวงปู่สด
พวกเราเดินขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับ จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มานั่งชมวิวเมืองท่าตอนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 9 วัดท่าตอนนะครับ ชั้น 9 พระอิ่มตลอดกาล ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 9 นะครับ กุฏิพระสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ส่วนนี้ก็เป็นสะพานราชสมานทางลงเรือนะ เดินลงไปตามสะพานถึงด้านล่างนะจะเป็นท่าเรือ